อ้าว
คุณแม่มาดู
โชว์เล็กๆน้อยๆจากแม่สุภาพนะคะ
อ่ะเต้นสวยแล้วเต้นเต้นสวยแล้วเต้นสวยแล้วอันนี้สวยแล้วเต้นสวยแล้วอันนี้สวยแล้วเออเต้นสวยเออ
เต้นให้เอฟ ซี ดูหน่อยครับ
เต้นสวยแล้วเออเต้นสวยแล้วเต้นสวยแล้ว
ไอ อันนี้อัน
ดู
เต้นสวย
นี้
ดูอ่ะดู
เต้นสวยแล้วเต้น
ดูอ่ะ
โชว์เล็กๆน้อยๆจากแม่สุภาพ
สวยเต้นสวยแล้ว มีเก่งแล้วอ่ะดิเต้นสวยแล้วเออ
มันก็จะเต้นดูอ่ะขาหลังมันจะยังไงเนี่ยถ้าถ้าเป็นคนแล้วก็รำอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าเต้นสวยแล้วอ่า อ่ะยิ้มสวยยิ้มอ่ะยิ้มยิ้มอ่ะยิ้มอ่ะยิ้มอ่ะยิ้มสวยยิ้มสวยลูกยิ้มสว
อือฮะ ครับ ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม
ย อ่ะขอบคุณค่ะสวยแล้วลูกสวัสดีจ้าสวยลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวยแล้วสวยสวัสดีจ้าสวยขอบคุณครับเอ้
อาดิจ้า
ย
ให้กินก็ให้กินให้กิน
อ่ะ อ่ะถอยลูกถอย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 
จองเลย
มาถอยมาถอยมาถอยมามามา อ่ะลูกมุดนิดเลยนึง
ปลานี่ดูดีเนาะ
ถอยมาถอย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 มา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 ถอยมา
ไปไหน
เอาตามไปปีเลย
ไปไหน
เอาต้นกล้วย
ก็กล้วยแล้วเขาเป็น เดี๋ยวมาถอยมาถอยมา
เลือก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 
อาหารเยอะอ่ะ
โอ้ใบบักมี่
ครับถอยมาถอยมาถอยมามาเอาสุภาพมันเย็บมาเย็บ เย็บถอยมามาถอยมามาเย็บ มามาเย็บถอยมา ถอยมาเด้อถอยมามาถอยมา ถอยมาถอยมาถอยมาเย็บถอยมาถอยมาเย็บถอยมาถอยมามา ถอยมา เออ เอ
ดูดิโอ้ทำไมเอาเยอะเลยคุณยาย
อ เออถอยมาถอยมาถอยมาเนาะกินหมดบ่ได้ มาถอยมาถอยมาเออ เอาละ
อะโชว์ดึง
มาถอยมาถอยมา
ฮึบ
มาเร็ว
เอ้ย ชุบ เอ้ย สุดยอดไปเลย
ช้างที่กินในลักษณะนี้คือช้างที่ร่างกายแข็งแรงนะลูกคือเขาเคี้ยวย่อยดี
ใช่ใช่
ถ้าถ้า ถ้าเป็นบางตัวนี้ มันจะไม่ย่อยเพราะว่ามันมันเป็นเส้นเป็นยาว
ครับ ใช่ เส้นใหญ่ต้นกล้วยเยอะ
อ่า
ครับ
มาก
ดูทางนู้นความรถดูลูกดูทางนู้นความ
เต็ม
อุ้ย
รถให้ดูดูดูรถอ่าความรถ
ไปแล้วไปแล้ว
รถเครื่องอะมันน้ำมันมันจะท่วม
<laughs> แม่ แม่ทับทิมอยากกินด้วย
แม่เออแม่จะทิม หิว
เอาละเอา
ป่ะเดี๋ยวช่วยช่วยยกรถมา
เดี๋ยวจะไปปีเลย
พี่อยู่ตรงนี้
โอ้ย สุดยอดโชว์นะคะ โชว์เล็กๆ โชว์ โชว์กินต้นกล้วย จากแม่สุภาพ
เดี๋ยวเดี๋ยว มามา มามา
ก็เป็นแม่ช้างชราที่สุขภาพแข็งแรงมากๆเลยนะคะ
อันนี้
กินต้นกล้วย
เราอาเขาเลี้ยงดีคือช้างเขา
มีแต่หุ่น อวบ
ครับไม่ไม่อ้วนไม่ผอม
ๆไม่อ้วนไม่ผอม
พอดีพอดี ดู เล็บ เล็บจะมีแต่เล็บสวยๆเลยไม่มีงอไม่มีเบี้ยว
ค่ะ
ดูดูเล็บ ช้างร่างกายแข็งแรงมันจะออกเหงื่อตรงเล็บนะลูกเห็นไหมเหงื่อมันจะเปียก
ตรงซอกเล็บใช่ไหมพ่อ
ๆมันซอกซอกเล็บตรงเล็บเนี่ย มันจะมันจะออกเหงื่อน้ำมีน้ำเหงื่อออก
อืม ค่ะ กินเอา
อันนี้มันหนุน เรียกใบขนุน
ใบขนุน แก้ท้องอืด
มาแก้ รักษากระเพาะมันจะเป็นยางเขาจะเป็นยาง
ยางเคลือบกระเพาะ
ยางเคลือบกระเพาะ
เพราะพี่เพราะพี่จำได้ตอนนั้น พ่อเคยให้พี่ไปตัดใบขนุนมา
หน่อยเจียให้ดังหน่อย ร่างกายมันแข็งแรงนะพี่
ร่างกายแข็งแรงมาก หืมหืมโชว์ใหญ่เลยอ้าวเฮ้ย คุณยาย
คุณยายยังสวย ดารา
ยังสวยยังแข็งแรง
ดาราเก่าเลย
พ่ออยู่กับคุณยายมากี่ปีอ่ะพ่อเลี้ยงคุณยายมากี่ปี
พ่อเลี้ยงคุณยายตั้งแต่พ่ออายุ ออกจากโรงเรียนป หก ป หก
ปหกออกจากโรงเรียน
ออกจากป หก ออก จากป หก ก็ไปอยู่กับแม่คุณยายสุภาพ ไปอยู่ไปตอนนั้นพ่อก็ไปเป็นเลี้ยงช้างยังไม่เป็นก็ไปเป็นเด็กคอนวอย เดินเดินช่วยเก็บของเก็บนั่นเก็บนี่ให้คุณตา
คอนวอย ครับ
ตอนนั้นพวกอายังไม่เคยไปกับพ่อหรอกเขาไม่เคยได้เดินอะไรนี่กับอากับพ่อหรอกเพราะว่าอาเขายังเล็ก เขาเพิ่งมาตอนที่
มสองมสาม
ที่ ที่พ่อออกจากแม่สุภาพไปแล้ว คือ
อ๋อ
ตอนนั้นพ่อออกจากแม่สุภาพพ่อก็ไปแม่วลีต่ออย่างเงี้ย
ไปเลี้ยงแม่วลีต่อ
ครับเพราะว่าอาเขาก็เริ่มโตแล้วแหละทีนี้ก็ส่งไม้ให้พวกอาเขาไปต่อคือไปคนละคณะไม่ได้ไม่เคยได้กินได้นอนด้วยกันหรอกอาน่ะ แต่กับคุณตาน่ะทั้งกินทั้งนอนน่ะคุณตาบุญมา
ครับ
เลี้ยงตั้งแต่พ่อออกจากโรงเรียนป .หก ก็หลายปีอยู่ ตอนนั้นแม่สุภาพเขาจะเป็น คณะช้างโชว์ช้างช้างแสนรู้ตอนตอนตอนเริ่มแรก จะเป็นช้างแสนรู้
ครับจำชื่อคณะได้ไหมอ่ะหรือว่าชื่อ
แต่แม่ แม่
จำได้ครับสุภาพดาวโรจน์
แม่สุ
สุภาพดาวโรจน์
สุภาพดาวโรจน์น้องน้องติ๋มแดนไทย
ไอ้ยะ
สองสองเที่ยวนี้
ไปไป
ไป
โชว์ทั่วประเทศเลย
ไปโชว์ทุกทั่วทั่วทั่วภาคอีสานไปก็ไปขอสถานที่เขา
ครับ
ขอใช้สิทธิ์ใช้เสียงทางอำเภอถ้าบางบ้านก็ต้องไปขออนุญาตใช้เสียงทางอำเภอ
อือฮะ จ้ะ
ขออนุญาตขอเอกสารเรียบร้อยแหละแล้วก็เปิดทำการแสดงช่วงกลางคืนเวลาสองทุ่มสองทุ่มครึ่งสามทุ่มนี้
เออ มีเอกสาร อืมขึ้น
เพราะว่าอากาศมันจะเย็น
อ่า จ้ะ ไปขอแสดงตอนกลางคืนแล้วพวกแสงฟงแสงไฟก็ขอใช้สถานที่เขาอะไรอย่างนี้
เขาใช้สถานที่เขา ก็ไปวัดมั่งโรงเรียนมั่งสถานที่ชุมชนมั่งแบบ สถานที่สาธารณะชุมชนมั่งหรือสถานที่เจ้าของมั่ง
ครับ คล้ายๆอันนั้นเลยเนาะ
ไหน
ลิเกแหลกเขา
เออก็เหมือนกันแต่ตอนนั้นมันไม่ใช่มันยังไม่มียุคแรกข้าวตอนนั้นมันเป็นการแสดงเก็บบัตรตอนนั้นบัตรละสิบบาท
วันละสิบบาทอ๋อ
สิบบาทถ้าหลายๆคนไปมันก็ได้หลายบาทอย่างเงี้ย คุณตาบุญมาแกเป็นเจ้าของช้างคุณตา
ค่ะ
คุณตาวินัยแสนดีแกเป็นคนเป็นคน จัดการ
จ้ะ
เขาก็อยู่ด้วยกันมาพี่กับน้องเขาคุณตาสวรรค์นี่ก็เป็นคนวอยคุณตาสวรรค์นี่เป็นตาพ่อ
อืม
เป็นพี่เขาแหละเป็นพี่คนโตนั่นแหละแต่ว่าแกไม่ไม่ได้เก่งไง
เป็นคน ครับ
แกไม่ได้เก่งเรื่อง อย่างนั้นแกก็เก่งเรื่อง เรื่องฝึกช้างเรื่อง
จ้ะ
อะไรดูดูพี่ดูน้องไปอย่างนั้นแกก็ดูแลให้พี่ให้น้องไป
อืม
ตอนนั้นเริ่มต้นก็คือคุณตาบุญมานี่แหละเป็นเจ้าของช้างเชือกแรก แต่รุ่นคุณทวดมันก็พ่อก็เกิดไม่ทันเนาะ
จ้ะ
เออรุ่นคุณทวดพ่อก็เกิดไม่ทันเพราะ
แล้วก็ไม่รู้ story ของคุณทวดว่า
แต่คุณทวดมีช้างเยอะคุณทวดทวดทวดของพ่อนะไม่ใช่ทวดของมิ้นนะ
เป็นยังไง ใช่ไงก็ต้องตัวตัวของพ่อก็
ทวดของพ่อนะเออ เออมีช้างเยอะแต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นพ่อเกิดไม่ทันว่าช้างทวดมีกี่ตัวแต่คุณตาแกก็บอกว่ามีเยอะ
ครับ
แต่ทีนี้มันมามาเหลืออยู่คุณตาบุญมาบุญมาแกก็เลย กับคุณตาวินัยแกก็เลยพาแสดง มา
จ้ะ
ในยุคนั้น แต่ยุคอานี่น่าจะเป็นยุคที่อยู่ในสวนอยู่อยู่โชว์โชว์ในปางช้างโชว์โชว์แหล่งท่องเที่ยวโชว์นักท่องเที่ยว
อยู่ปางช้าง อ๋อ
ยุคโชว์นักท่องเที่ยว เนี่ยรุ่นบุกเบิกสวนนงนุชเลยนะเนี่ยสุภาพ
ไอ้ยะ รุ่นบุกเบิก คือไปอยู่ตั้งแต่เป็นป่า
ตั้งแต่เป็นสวนมะม่วง
สวนมะม่วงเอาแต่ก่อนเขาเป็นสวนมะม่วงเหรอ
ใช่ ปลาได้กี่นาทีแล้ว
เก้าค่ะ
เก้าเดี๋ยวรอนิดนึงก็ได้
เก้า มีเรื่องเล่าอะไรไหมล่ะมีเรื่องเล่ามาเล่าเล่าสู่กันฟังยี่
ไม่ หมดแล้วหมดแล้วไปก่อนแสดงช้างก็สนุกดีนะลูกไปตรงไหนคน คือ ชาวบ้านเขาก็มาดูเยอะมันก็สนุกนะ
ค่ะ
นี่ ไปก็แบบพี่แบบน้องช้างไปตรงไหนเขาก็ มีอาหารการกินคนไทยเรารักช้างอ่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นที่เราตั้งเป็นคณะแสดงเราเรามีเป็นเจ้าเดียวเจ้าเจ้าแรกไหมหรือว่ามีเจ้าอื่นด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็มีหลายเจ้าอยู่เริ่มต้นที่พ่อได้ยินมานะ
ค่ะ
เริ่มต้นนี่มาจากจังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ
อุทัยธานีเขาจะมีคณะโชว์เตะบอลเตะอะไร ชื่ออะไรพ่อจำไม่ได้แต่รู้ว่าเป็นเป็นอุทัยธานีพออุทัยธานีชัยภูมิสุรินทร์เรานี่แหละที่เริ่มต้นการแสดงมา
ค่ะ อืม
คือคือสามสามจังหวัดนี้แหละแต่ว่าที่หลังๆนั้นก็คือมาในยุคการท่องเที่ยวยุคยุคท่องเที่ยวแล้วที่มาหลังๆอ่ะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าเทียบกับทางเชียงใหม่เชียงใหม่จะขึ้นชื่อเรื่องรากไม้ แต่ก่อนใช่ไหม
อ๋อรากไม้มันก็เป็น เป็น อะไรนะอุตสาหกรรมบอก
อุตสาหกรรมเก่าแต่ตอนนี้เขาเลิกหมดแล้วไม่มีการ
ครับอุตสาหกรรม รากไม้
ลากไม้แล้ว มันก็เป็นประวัติศาสตร์ story เดิมที่เรา
ที่
ควรศึกษาไว้
ครับเพราะว่าแต่ก่อนอย่างอย่างพ่ออยู่กับคุณตาคุณตาแกก็บอกว่าคุณตาไปคล้องช้างเขมรมาทำไม คุณตาแกบอกว่าไปคล้องมาก็ก็มันมีช้างเนาะเราก็คล้องมาปุ๊บ เราก็ขายขึ้นไปทางเหนือ
ค่ะ
ก็ เอาไปลากไม้ลากอะไรประมาณนี้นะคือประวัติมันมาอย่างนั้น
ใช่ ประวัติศาสตร์มันมาอย่างนั้น
ครับ เพราะว่า มันก็ไม่ใช่ว่าจะมีกินเนาะแต่ก่อนพ่อเกิดทันรุ่นรุ่นหุงข้าวกับมันนะ
หุงข้าวกับมันแบบไหน
ก็แม่ไปขุดมันมาเราก็มาสับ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 แล้วก็ต้มกับข้าว
หุง กับข้าว
เออกินข้าวผสมมันอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
บ่เคยบ่เคยลองบ่เคยลองบ่ทันเคย
นั่น ก็หนูเกิดหนูเกิดหนูเกิดมายุคนี้เนาะมันไม่ใช่ยุคยุคพ่อเนาะ
ไม่ทันเออหนูไม่ทัน เขามีน้อยมันบ่คือที่เฮ็ดแบบนี้เพราะว่าข้าวมันมีน้อย
เขาเขาเขาไม่น้อย
ก็เลยต้องหาอย่างอื่นมาแซม
หามันมาผสมมาผสมให้มันได้ให้อยู่ได้ ถ้าอยากกินนมจีนพวกคุณแม่เขาก็จะหมักข้าวทำขนมจีนกินเขาก็ รวมญาติพี่น้องมาเขาก็ทำพร้อมๆกันจะได้กินกันทั้งบ้านอย่างนี้นะเขาเขาไม่ได้ทำเหมือนทุกวันนี้สบายโพดทุกวันนี้
จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ข้าวปุ้น
<laughs> ลูกหลานสบายโพด
ถ้วยละสิบห้าบาทซื้อมาน้ำยาหน่อยหนึ่งก็อิ่มแล้ว
ก็อิ่มแล้วเออ ครับ พ่อเคยถามคุณตาอยู่คุณตาคุณตาคุณตานั้นก็ไม่ใช่ตาเราหรอกแกก็อยู่บ้านเดียวกับพ่อแหละคุณตา
จ้ะ
ไปคล้องช้างนี่ไปทำยังไง แกบอกว่าแกก็ไปตั้งแคมป์ไว้
จ้ะ
อยู่อยู่ริมน้ำริมป่าแหละพอ พอช้างป่ามันออกมาแกก็ไล่คล้อง
ครับ
อืมพ่อ พ่อเคยถามแก
แกแกอ๋อที่ที่พ่อเคยเล่าให้ฟังใช่ไหมที่แกอยู่บ้านบะใช่ไหม
อยู่บ้านบะอยู่บ้าน
แกแกยังอยู่อยู่เนาะ
อยู่อยู่
อยู่อยู่
แกบอกว่าตาแล้วไปจับยังไงเราไปไล่ในป่าเลยบอกไม่ใช่เราไปอยู่ไปอยู่ในริมน้ำริมไปตั้งอยู่แล้วก็
ครับ
พอช้างมันลงมากินน้ำกินหญ้าทีนี้เขาก็ไล่เหมือนเหมือนรอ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 ช้างลงมานะ
จ้ะ ไล่ไล่ จ้ะ
พ่อก็รู้ประมาณนี้แหละพยายาม ค้นหาอยู่
<laughs> ค่ะก็วันนี้ก็ แม่สุภาพได้โชว์ เล็กๆน้อยๆในวันแม่แล้วก็พ่อรุนก็ได้มาเล่าเล่าเรื่องราว
ความรู้เก่า
ความรู้ความเป็นมาในอดีตเรื่องเก่าๆบอกเล่ากลับสู่ให้ฟัง
ๆ
ก็
สวัสดี
ถึงเวลาที่จะต้อง เอ้ยอย่าว่าถึงเวลาสิ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะในคลิปนี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ